เรื่อง Two Brothers นะคะ คุณเต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ ปรางธนันทร บาสสุรเดช เนเดชนรินทลา แบงค์ธีวรา ไอซ์วีภากรนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับ สวัสดี้ครับ
เราได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ในตัวอย่างนี่ครับ
ค่ะ
ในเรื่องเต๋ากับบาสคือเป็นพี่น้องกัน
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่น้องกัน
อ่ะ ไม่ใช่หรือใช่เดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ในชีวิตจริงอ่ะสนิทกันมากไหมอันนี้อยากรู้
ใช่ ก็เจอกันเกือบทุกวันครับผม
อ่
โอ้
ครับ
า
ใช่ฮะผู้จัดการคนเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
โอเค
เราก็ตกใจนึกว่าเจอกันทำอะไรกันเนาะอย่าง
ฮะ
ก็ใช่ไง
นี้ไงเออ
ค่ะ <laughs> ไปทุกคนอ่ะกรี๊ดอีกไหมอยากกรี๊ดอีกไหม
ครับพี่อ๋อครับครับ
อ่าอย่างนี้
บาสเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
ครับก็ดีใจครับผม ให้ผมดีใจแป๊บนึงครับ ครับดีใจที่ได้เจอพี่ๆนักแสดงทุกคน แล้วก็มีแม่ๆอะไรเงี้ยครับ ก็ทุกคน ทุกคนก็สอนเราเพราะเรายังใหม่อยู่ครับผม ใช่ก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเยอะเยอะเลยครับ
โอเคนะครับจะสนุกขนาดไหนต้องติดตามกันขอบคุณนักแสดงจากเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
จากเรื่อง Two Brothers นะคะ
ฝากด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นซีรีส์สนุกอารมณ์ดีเกี่ยวกับครอบครัวดูแล้วยิ้ม
จะพักผ่อนได้เลยนะครับ
เดือนเดือนหน้า
ได้
on แล้วนะครับ
เดือนหน้าออน
เดือนหน้าออน
สิบหกสิบหก
อ่ะ
นะครับ
กุมภานี่ on แล้วนะครับโอเค
โอเค ต้องรีบดู
ครับ ห้ามพลาด
ต้องรอดูเลยนะคะ
บ๊ายบาย
ครับ
ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมเรายังมีซีรีส์จากพันธมิตรนะคะที่น่ารักจาก